สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงตัวอย่างภาพยนตร์แฟรนไชส์สุดยิ่งใหญ่ อย่าง The Hunger Games: The Ballad of Songbirds and Snakes ซึ่งภาพยนตร์เต็มจะออกฉายในเดือนพฤศจิกายนปีนี้ ขอเท้าความก่อนเลยนะครับว่า The Hunger Games เนี่ยมีมาแล้วก่อนหน้านี้คือ ฉบับภาพยนตร์ไตรภาค 1 2 3.1 และ 3.2 ส่วนตัวอย่างที่ผมจะเอามารีวิวในวันนี้ คือภาคใหม่ที่เล่าย้อนกลับไปไกลถึง 64 ปี ในหนังเรื่องนี้มีอารยธรรมของมนุษย์ชื่อว่า Panem มีพื้นที่ความเป็นอยู่ทั้ง 13 เขต และมีศูนย์บัญชาการใหญ่คือแคปิตอลทุกอย่างที่ผมพูดถึงนี่คือรายละเอียดของเรื่องราว The Hunger Games ครับ ใครอยากดูข้อมูลเพิ่มเติมหรือสปอยหนัง ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ The Hunger Game คือเกมแห่งการหิวกระหายของจริง ที่เรียกกันว่าพิธีเก็บเกี่ยวหรือเกมล่าชีวิต ที่ผมเคยเล่าไว้ในสรุปหนัง The Hunger Game แหละครับ ว่าทุกอย่างเป็นเพียงการสร้างความแตกแยกให้กับประชาชนทั้ง 13 เขต เพื่อผู้คนจะได้ไม่สามัคคีใจกันลุกขึ้นปฏิวัติระบบนักการเมือง ภาคนี้จะเป็นเรื่องราวของสโนว์ในวัยหนุ่ม ฟังจากในตัวอย่างแล้วเขาเป็นที่ปรึกษาในเกมล่าชีวิตครั้งที่ 10 ก่อนที่จะมาเป็นประธานาธิบดีสโนว์ในอนาคตที่เรารู้จักกัน ซึ่งผมคิดว่าเขาน่าจะเล่าถึงทางเลือกของสโนว์ที่จะไปในทิศทางไหน ในไตรภาคเก่าหรือ Hunger Game ก็รู้กันดีอยู่ว่าเขาคือตัวร้ายจอมเผด็จการ ที่ประชาชนเนี่ยเกลียดเข้าไส้ แต่ก่อนที่จะมาเป็นแบบนี้ทุกตัวละครเนี่ยก็ย่อมมีที่มาที่ไปเสมอ ถ้าตัวเอกในภาคนี้คือสโนว์ก็แสดงว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยเขาต้องเป็นคนดีคนหนึ่งมาก่อนนึกออกไหมจนวันหนึ่งเขาอาจจะตระหนักได้ถึงอะไรบางอย่าง มันก็คงจะขับเคลื่อนเขาไปในทางที่ไม่ดี ทีนี้ลองมาพูดถึงอายุของสโนว์ผมคิดว่าไม่น่าเกิน 20 ปีนะ เพราะเหตุการณ์ในภาคนี้มาเล่าย้อนกลับไปประมาณ 64 ปีก่อนไตรภาคใช่ไหมล่ะ เป็นการแข่งขันเกมล่าเกมครั้งที่ 10 คือไตรภาคแรกเนี่ยเป็นครั้งที่ 74 ตีไป 20 บวก 63 64 ก็จะประมาณอายุของสโนว์ที่ 80 ปีพอดี อันนี้โดยประมาณนะ คือสโนว์ในไตรภาคแรกเนี่ยมันแก่จริง แต่ว่ามันไม่ได้แก่งอมไง มันยังสามารถใช้ความคิดบริหารแคปิตอลได้อยู่ ดูจากภาพรวมที่ผมเห็นในตัวอย่างแล้วจากฉาก costume จาก background แล้วว่าเหมือนเทคโนโลยีเนี่ยมันยังไปไม่ได้ไกลเท่าไหร่ ดูจากมอนิเตอร์ที่ติดตามตัวละครสถานที่ใช้แข่งขัน เหมือนจะเป็นของจริง คืออย่างไตรภาคเก่าเนี่ยมันจะถูกสร้างโดยเมืองจำลองขนาดใหญ่ สัตว์สารพิษ สภาพอากาศเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงไปโดยการใช้คอมพิวเตอร์ควบคุม ผมคิดว่าภาคนี้ความก้าวหน้ายังไม่ถึงขั้นนั้นนะ แต่ pattern โดยรวมของเกมก็เหมือนกันครับ ฉากแรกของตัวอย่างได้พูดถึงบิดาของ Hunger Game ชายที่ชื่อว่าคาสกาไฮบอททอม แสดงโดยชายที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันใน Game of Thrones อย่างปีเตอร์คิงเลดตำแหน่งบิดาที่ว่านี้คืออธิการบดี เขาก็ได้เรียกประชุมเพื่อทำพิธีเก็บเกี่ยวครั้งที่ 10 นั่นคือการนำเด็กตัวแทนจากแต่ละเขตมา2คนชายหญิง ฉากต่อไปอยู่ที่เขต 12 ครับ เขตเดียวกับ Katniss Everdeen ฉากนี้แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจของเด็กสาวคนหนึ่ง เธอชื่อว่าลูซี่เกรย์ต้องขอบอกก่อนว่าการคัดเลือกเนี่ยสามารถสมัครใจเข้าร่วมได้ แต่ถ้าไม่มีคนสมัครใจก็ต้องสุ่มคัดเลือกเอา แต่ดูจากความมั่นใจของลูซี่แล้วเหมือนจะสมัครไปนะ โครงหน้าของเขาดูชวนหาเรื่องดี หรือว่ามีอีกแง่มุมหนึ่งฮะคือเธอเนี่ยจับสลากได้ แต่ด้วยความที่เธออาจจะมีจิตใจที่เข้มแข็ง และก็รู้ดีว่าถ้าทำตัวเป็นจุดเด่นเนี่ยสามารถเรียกหาสปอนเซอร์ได้ง่าย และเป็นที่สนใจของผู้ชม อันนี้ผมแค่ลองวิเคราะห์ตามความฉลาดของตัวละครดูนะ เพราะว่าแคทนิสในภาคที่1เนี่ยเธอก็เคยแสดงความโดดเด่นออกมาแล้วก็คำนับด้วยท่านี้เหมือนกัน ฉากต่อมาครับเป็นการเปิดตัวของสโนว์ในวัยหนุ่มในฐานะที่ปรึกษาเป็นพี่เลี้ยงให้กับเด็กๆ คือชัดเลยว่าเขาเนี่ยเป็นพี่เลี้ยงให้กับลูซี่และบอกว่าจะดูแลเธอให้ดีที่สุด คือมีฉากการให้ดอกไม้แล้วก็ส่งสายตา ผมคิดว่าสโนว์เนี่ยน่าจะชอบลูซี่เป็นพิเศษ และลูซี่เนี่ยเธอก็ดูจะมีความมั่นใจมากเลยนะว่าจะชนะ ในบทสนทนาคือ ถ้าดูแลฉันในการประลองเริ่มจากเชื่อว่าฉันจะเป็นผู้ชนะให้ได้ก่อนไหม เป็นประโยคที่เธอพูดให้กับสโนว์ครับ ต่อมาในช่วงกลางของตัวอย่างเนี่ยคือเขาแสดงให้เห็นถึงความระทึกความกดดัน ความหดหู่และก็สิ้นหวังในการเอาตัวรอด คือการเอาชีวิตรอดเนี่ยฮะจะดึงสัญชาตญาณการเป็นผู้ล่าของคนในเกมออกมา สัตว์โลกเกิดมาพร้อมกับการเอาชีวิตรอดอยู่แล้วครับ เราอาจจะได้เห็นความแปลกใหม่ในภาคนี้หรือเปล่า มีคำพูดหนึ่งจากฉากนี้ครับ เราทุกคนเกิดมาพร้อมความดี อยู่ที่ว่าเราจะข้ามเส้นไปหาความชั่วร้ายหรือไม่ เป็นคำพูดของลูซี่ซึ่งบอกกับชายคนหนึ่งในเขตของเธอ ในคำพูดนี้ผมว่ามันก็ชัดพอแล้วนะที่เธอจะเป็นนางเอก ส่วนชายที่เดินข้างๆเธอเนี่ยผมว่ามันเหมือนสโนว์เลย แต่คงไม่ใช่ช่วงเวลาเดียวกับการแข่งขัน อาจจะเป็นอีกช่วงเวลาหนึ่งหรือยังไงก็เดี๋ยวดูกันต่อไป อธิบดีคาสกาที่กำลังพูดคุยอยู่กับสโนว์ในฉากนี้ ผมมองว่าคาสกาเนี่ยกำลังมองหาใครสักคนหนึ่งที่สามารถรับช่วงต่อจากเขาได้ ซึ่งตัวเขาเนี่ยก็แก่พอสมควรฮะ และเด็กที่จะมาสืบทอดเจตจำนงนั้นก็คิดว่าคงจะมีสโนว์อยู่ในตัวเลือกนั้นด้วย คำว่าบิดาของ The Hunger Games ก็ต้องเป็นผู้ที่คิดค้น ผลิตริเริ่ม แล้วมันก็ต้องมีผู้สานต่อเป็นธรรมดา โอเค ทีนี้มาพูดถึงพ่อหนุ่มหัวทองในท้ายๆตัวอย่างฮะ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นสโนว์นะ เพราะว่าโครงหน้าเป็นโครงเดียวกันทั้งสีผมด้วย ทีนี้คือการตัดผมของเขาเนี่ยมันเหมือนการเปลี่ยนลุคแบบไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ แต่มีความเป็นไปได้ที่เขาจะไปเป็นพวกทหารหรือว่ากองกำลังของเขตอะไรเงี้ยและเขตที่เขาอยู่ผมคิดว่าน่าจะเป็นเขต 12 ภาพที่เห็นเนี่ยคือเขาเป็นคนรักของลูซี่แน่นอน เพราะว่ามันมีฉากที่ทั้งคู่เนี่ยเล่นน้ำด้วยกัน แล้วก็ เป็นฉากที่หนุ่มสาวเนี่ยแสดงความโรแมนติกความรักให้กัน แสดงว่านี่อาจจะเป็นช่วงเวลาก่อนหรือหลังการแข่งขันเกมล่าชีวิตครั้งที่ 10 แต่ผมมองว่าน่าจะเป็นช่วงหลังซะมากกว่า แสดงว่าสโนว์กับลูซี่เนี่ยอาจจะฝ่าฟันนู่นนี่นั่นกันมา ในช่วงการแข่งขันจนมีความรักต่อกันนะ แต่การที่พวกเขากลับมาที่เขต 12 ได้ยังไงเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าน่าจะต้องรอดูในหนัง มาถึงฉากสุดท้ายในตัวอย่าง เป็นฉากที่บ้านพักแห่งหนึ่งครับ ช่วงที่สโนว์เนี่ยเป็นทหาร เขานั่งมองลูซี่ด้วยความกังวลเล็กๆ แล้วก็มี voice over ว่าสิ่งที่เรารักที่สุดเนี่ยอาจจะทำลายเรา ในฉากนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น keyword จุดเปลี่ยนของสโนว์ก็ได้นะ ถ้าสโนว์มีแนวคิดที่ไม่เหมือนกับลูซี่ ต่อให้เป็นคนรักกันเนี่ยแต่ว่า มันมีทิศทางความคิดที่ไม่เหมือนกันเนี่ยมันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้นะ พูดง่ายๆ อันนี้แค่เดานะ ถ้าสโนว์ต้องการสืบทอดหรือรักษาระบบเผด็จการเอาไว้ แต่ว่าลูซี่เนี่ยต้องการเลือกระบบการปฏิวัติเหมือนกับแคทนิส หรือมีเหตุการณ์บางอย่างที่ทำให้สโนว์เนี่ยพบกับการสูญเสีย นี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้สโนว์กลายมาเป็นประธานาธิบดีสโนว์ที่เรารู้จักก็ได้ ครับนี่ก็เป็นเพียงความเห็นของผมเท่านั้นนะ ซึ่งเรื่องราวในหนังจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นอีกแบบหนึ่งก็ได้ ทีนี้ก็ต้องมารอชมกันอีกทีหนึ่งโอเค เดี๋ยวผมจะขอพูดความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ The Hunger Games หน่อยนะครับ The Hunger Games ภาคแรกในไตรภาคเนี่ยเปิดตัวภาพยนตร์เมื่อปี 2012 ตอนนั้นสำหรับคนที่ไม่เคยอ่านหนังสือมาเลยอย่างผมเนี่ย ผมคิดว่าหนังแนวนี้มันเป็นหนังแนวการเอาชีวิตรอด คล้ายๆกับพวกBattle Royale อะไรอย่างนี้ แต่ว่าพอได้ดูแล้วความน่าสนใจของมันคือ มันเป็นสเกลหนังที่ใหญ่กว่าการเอาตัวรอดนะ เป็นระดับสงครามกลางเมือง ซึ่ง The Hunger Games เนี่ยเปิดตัวได้ดีเลยนะในตอนนั้น มันเป็นวรรณกรรมที่มีความน่าสนใจ เป็นสงคราม เป็นสื่อ เป็นการรักษาภาพลักษณ์ การโน้มน้าวให้คนอื่นเชื่อ การดึงดูด คือตัวละครที่จะสามารถเอาชนะได้เนี่ย มันต้องผสมผสานการร้อยถักในหลายเส้นได้ กว่าจะกลายมาเป็นที่หนึ่ง ผมไม่สามารถบอกได้นะว่าศักยภาพของภาคนี้เนี่ยมันจะดีกว่าไตรภาคแรกไหม เพราะว่ารูปแบบเกมเนี่ยมันเหมือนเดิม ความตื่นเต้นเนื้อเรื่องเนี่ยมันต้องเข้มข้นมาก มันต้องมีการหักมุมนู่นนี่นั่นเข้ามาช่วย มันถึงจะเอาอยู่ และที่สำคัญคือนักแสดงต้องแสดงดี แสดงออกมาให้มี character มีความน่าสนใจ สิ่งที่ผมมองเห็นเหมือนกันกับในไตรภาคแรกก็คงจะเป็นตัวละครเอกที่เป็นผู้หญิงที่ดำเนินเรื่องไปให้พวกเราได้ชมอย่างเจนนิเฟอร์ ลอเรนซ์ในบทของแคทนิส คือตอนนั้นเนี่ยเธอสามารถแบกคนดูได้นะ ฉะนั้นภาคนี้ต้องเป็นเหมือนกันครับ คือตัวละครของลูซี่เนี่ยจะต้องเป็นตัวละครหญิงที่ทรงพลังในการแสดงแล้วก็ สามารถเอาพวกเราให้อยู่ ครับภาคนี้ถูกดัดแปลงมาจากฉบับหนังสือเหมือนกันเลย หนังสือ The Hunger Games เล่มที่ 4 ลำนำแห่งนกร้องเพลงและอสรพิษ ซึ่งผมขออธิบายเพิ่มเติมหน่อยนะครับ เดี๋ยวจะมีดราม่าเหมือนกับไตรภาคแรก คือเราไม่ควรคาดหวังให้มันเหมือนในหนังสือเป๊ะๆได้เลยนะ เพราะศาสตร์ของการสร้างภาพยนตร์เนี่ยมันมีเวลาจำกัด ทั้งช่วง Pre Pro Post Production เนี่ยมันต้องใช้เวลาฮะ แล้วก็ในช่วงเวลาของการฉายหนังที่ 2-3 ชั่วโมงเนี่ยมันก็บีบรัดตัวพออยู่แล้วฮะ ฉะนั้นเขาถึงเอาแค่แก่นเรื่องหลักแล้วก็ใจความสำคัญของมันมาเท่านั้น dialogue เล็กๆน้อยๆหรือการสื่ออารมณ์ความหมาย ความรู้สึกส่วนลึกซึ้งของตัวละครเนี่ยเขาจะไม่เอามาใส่มาก ผมจะยกตัวอย่างภาพยนตร์ชุดแฮร์รี่พอตเตอร์ทั้ง 7 ภาคนะ ทางฉบับภาพยนตร์เขาไม่ได้ใส่รายละเอียดเป๊ะๆเหมือนกับในหนังสือเลยนะครับ แต่ทำไมเวลาเราดูเกิดความสนุก รู้สึกเหมือนว่าหลุดเข้าไปในโลกของเวทมนต์ เราจะรู้สึกว่ามันเพลิดเพลินนะเวลาดูอะไรเงี้ย นั่นแหละครับ เพราะว่าเขาทำออกมาในรูปแบบของศาสตร์แห่งภาพยนตร์ คือการเอาคนดูให้อยู่ภายใน 2-3 ชั่วโมงต่อภาค ธีมคงอยู่แก่นเรื่องคงอยู่ ลูกเล่นก็ยังมีให้เห็น คุณลองคิดสภาพนะครับว่าถ้าแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยทำตามฉบับหนังสือเป๊ะๆ เอาทุก dialogue มาใส่ทุกความรู้สึกของตัวละครมาใส่ เอาเนื้อเรื่องที่ไม่ใช่ main story เนี่ยมาใส่ ผลคือหนังจะยืดยาวเกิน 3 ชั่วโมงก็เอาไม่อยู่ คนดูดูจนเปื่อย มันจะกลายเป็นความน่าเบื่อที่คนดูจะตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่ที่เนื้อเรื่องจะดำเนินต่อไปสักที ประมาณนั้นครับ ผมอยากให้มองในแง่ของความบันเทิงซะมากกว่านะ เพื่ออรรถรสในการรับชม โอเคครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดจากที่ผมได้ลองวิเคราะห์และก็หาข้อมูลดู ถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวผมจะทำคลิปมาคุยกันใหม่ในรอบหน้านะ คลิปหน้าไว้เจอกันใหม่ ส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ